ช่วงนี้ผมจะมาบันทึกประวัติศาสตร์ความสำเร็จของ Honda ในวาระครบรอบ 10 ปีของการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เข้าสู่ตลาดเมืองไทย ย้อนหลังกลับไปที่งาน Motor Expo 2012 ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม พศ 2555 Honda ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์พร้อมกันทีเดียว 3 รุ่น ประกอบไปด้วย CBR 500R CB 500F และ CB 500X มันคือสปอร์ตบิ๊กไบค์500 ซีรีส์ที่ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตและส่งไปยังตลาดทั่วโลก ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นอีกหนึ่งปีต่อมา Honda ก็เปิดตัว CBR 650F และ CB 650F ในงาน Motor Expo 2013 ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม พศ 2556 ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันใช้เครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง 650 ซีซี ที่คนไทยให้ความชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง และจากนั้นมา Honda ก็สามารถขึ้นครองอันดับที่ 1 ของตลาดบิ๊กไบค์ในเมืองไทยได้อย่างสวยงามในปีพศ 2557 จนถึงปี 2565 เป็นเวลา 9 ปีติดต่อกัน Honda วางแผนใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตรถบิ๊กไบค์ขนาดกลาง ซึ่งคนไทยมีกำลังซื้อที่มากกว่ารถบิ๊กไบค์ขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ 1,000 ซีซี ที่เป็นการนำเข้าจากต่างประเทศ ทำให้ Honda สามารถสร้างยอดขายได้อย่างต่อเนื่องในอันดับที่ 1 โดยมีพระเอกอยู่ 3 รุ่นก็คือ CB 500X CBR 500R และ CBR 650R ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้สามารถสร้างยอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 2 3 ในปี 2565 ที่ผ่านมา โดย CB 500X ทำได้ 2,032 คัน CBR 500R 1,380 คัน และ CBR 650R 1,295 คัน รวมตัวเลขรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั้งหมดของ Honda ในปีที่แล้วที่ขายได้อยู่ที่ 6,598 คัน สำหรับรถบิ๊กไบค์ที่มียอดขายสูงสุดในปี 2566 ช่วงไตรมาสแรกนี้ ก็ยังคงเป็นของ Honda อยู่เหมือนเดิมครับ อันดับหนึ่งเป็นของ CB 500X ทำยอดขายในช่วง 3 เดือนแรกที่ผ่านมาอยู่ที่ 753 คัน ประมาณการคร่าวๆนะครับในปีนี้ CB 500X จะมียอดขายรวมประมาณ 3,000 คัน ก็จะมากกว่าปีที่แล้วที่ทำได้ 2,032 คันครับ เห็นชัดเจนนะครับว่ากระแสของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในแบบ adventure กำลังมาแรงเป็นอย่างยิ่ง ในขณะที่ CBR 650R ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 3 มาสู่อันดับที่ 2 ในช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้ทำได้ 418 คัน ประมาณการคร่าวๆครับ ยอดขายตลอดปีจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 ถึง 1,700 คัน มากกว่าปีที่แล้วที่ทำได้ 1,295 คัน ส่วน CBR 500R ตกจากที่ 2 มาอยู่ที่ 3 ครับ ยอดขายในช่วง 3 เดือนแรกที่ผ่านมาอยู่ที่ 376 คัน ประมาณการว่าปีนี้จะทำได้ 1,500 คันบวกลบ ซึ่งก็มากกว่าปีที่แล้วที่ทำได้ 1,380 คัน ในภาพรวมของทั้ง 3 รุ่น ตัวเลขการขายบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว นี่คือกระแสที่ดีครับ แม้ว่าในกลุ่มบิ๊กไบค์ขนาดใหญ่ 1,000 ซีซี ยอดขายจะลดลง แต่ว่ายอดขายในกลุ่มของบิ๊กไบค์ขนาดกลาง กลับโตสวนทางมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อยอดขายรวมของทุกยี่ห้อในกลุ่มบิ๊กไบค์เมื่อปีที่แล้วทำได้ประมาณ 17,500 คัน ปีนี้ก็มีการคาดหมายครับว่า ยอดขายรวมบิ๊กไบค์ของทุกยี่ห้อจะอยู่ที่ 20,000 คัน ถึง 21,000 คัน บางค่ายอาจจะมีตัวเลขการขายเติบโตเพิ่มมากขึ้น บางค่ายอาจจะลดลง แต่แนวโน้มทิศทางตลาดถือว่าเป็นไปในทางที่ดีครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามถึง Ninja ZX4R ว่า มันคือบิ๊กไบค์หรือไม่ คำตอบก็คือเป็นบิ๊กไบค์ครับ เพราะว่ามันมีแรงม้าสูงสุดที่เกินกว่า 47.5 แรงม้าขึ้นมา ถือเป็นบิ๊กไบค์แม้ว่าจะมีขนาดเครื่องยนต์ที่ต่ำกว่า 400 ซีซี โดยกฎหมายของไทยในขณะนี้บอกว่าคำนิยามของบิ๊กไบค์หมายถึงรถที่มีปริมาตรกระบอกสูบมากกว่า 400 ซีซี หรือมีแรงม้าสูงสุดมากกว่า 47.5 แรงม้า การใช้คำว่าหรือก็หมายความว่าอย่างใดอย่างหนึ่งครับ สรุปก็คือ ZX4R จัดอยู่ในกลุ่มของ Big Bike ในเมืองไทย ยอดขายของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ